แสงสว่างจ้ามาจากทางซ้ายของคุณ ตูม ฟ้าผ่ามาจากไหนกัน เครื่องบินของคุณสะเทือน อุปกรณ์หยุดทำงาน หนึ่งนาทีก่อนหน้านี้ ฟ้ายังสว่างแจ่มใส แต่ตอนนี้กลับมืดสนิท ประสาทสัมผัสของคุณผิดเพี้ยนไป คุณไม่เข้าใจว่าตอนนี้กำลังบินขึ้นหรือบินลงอยู่ เป็นความรู้สึกที่แปลกพิกล คุณอยู่เหนือกาลเวลาและปริภูมิใดๆ สายฟ้าสว่างมาจากทุกทิศทาง เมฆห่อหุ้มเครื่องบินของคุณไว้ และดึงคุณไปสู่ใจกลางวังวน คุณจับคันบังคับและบอกตัวเองว่า ฉันจะออกไปจากที่นี่ จะออกไป ไกลออกไปจากความมืดและเมฆหนาทึบ คุณเห็นลำแสงสว่าง นั่นเป็นโอกาสเดียวของคุณแล้ว เครื่องบินของคุณตรงไปหาแสงนั่น เหมือนผีเสื้อกลางคืนมุ่งไปหาแสงไฟ และฟิว คุณทะลุออกมาจากลมหมุนที่เลวร้ายนั้นได้ อุปกรณ์ของคุณกลับมาทำงานปกติ เครื่องบินก็ไม่สั่นอีกแล้ว คุณปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่นักบินที่เผชิญกับความผิดปกติของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอธิบายประสบการณ์ของพวกเขาให้ฟัง อืม อย่างน้อยก็ในรายการทีวี เขตมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ระหว่างไมอามี่ เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก ก็ยังคงเป็นพื้นที่ปริศนาของโลกนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ที่นั่นหรอก อลาสก้าก็มีสามเหลี่ยมของตัวเองเหมือนกัน นับตั้งแต่ปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ คน หนึ่งหมื่นหกพัน คนได้หายสาบสูญไปที่นั่น พยานผู้เห็นเรื่องประหลาดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้พูดถึงหมอกหนาจัด ฟ้าผ่า ดวงไฟลอยไปมา และภาพหลอน ส่วนในอลาสก้าทุกอย่างจะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย ผู้คน เครื่องบิน เรือ แค่หายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วที่นั่นก็ไม่มีใครอยู่เพื่อมาบอกเราด้วยว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เครื่องบินบินออกจากแองโคราช อลาสก้า มุ่งหน้าไปเกรทฟอลในมอนทานา เครื่องบินบรรทุกลูกเรือ แปด คน และผู้โดยสาร สามสิบหก คน สอง ชั่วโมงให้หลังจากเริ่มออกบิน กัปตันยังวิทยุมาบอกว่าทุกอย่างปกติดี แต่จากนั้นก็เงียบไปเลยล่ะ เครื่องบินที่มีความยาว สามสิบ เมตร ดูเหมือนจะระเหยหายไปในอากาศ เครื่องบิน แปดสิบห้า ลำ และคนราว เจ็ดพัน คนออกไปค้นหา แต่ไม่มีร่องรอย ไม่มีแม้แต่น็อต สกรู ไม่มีอะไรเลย ปริศนาเครื่องบินลำนั้นทำให้สามเหลี่ยมอลาสก้าเป็นที่รู้จักขึ้นมา ถ้าคุณดูแผนที่ คุณจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่า และเป็นพื้นที่ที่พาดผ่านแองโคราช แบโร และชูโนที่ไม่มีประชากรอยู่อาศัย ถ้าคุณลากจุดเชื่อมโยงบนแผนที่ คุณก็จะได้สามเหลี่ยมที่น่าตื่นตา คุณเอารัฐโอเรกอนใส่ไว้ในนั้นได้ถึงสองรัฐเลย ถ้าคุณลองค้นหาดู คุณจะพบแผนที่ใหญ่ๆมากมายบนดาวของเราที่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ทั้งบนแผ่นดิน ทะเล ทะเลทราย และกระทั่งในป่า นักวิทยาศาสตร์มีคำถามมากมายเกี่ยวกับสถานที่เหล่านั้น ทั้งหมดนั้นมีสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าแปรปรวนผิดปกติอย่างมหาศาล เครื่องบินและเรือหายไปในนั้น คนได้ยินเสียงแปลกๆ เห็นเรื่องแปลกๆ และหนึ่งในบางแห่งที่ว่านั้นก็คือ เนินป่าไผ่ดำในจีน มันดูเหมือนฉากหนังสยองขวัญในฮอลลีวูด ที่นั่นมีทุกอย่างที่น่าขนลุกและลึกลับให้เห็น <laughs> perfect เลย ลองนึกภาพป่าไผ่ที่มีลำต้นสูงเสียดฟ้าถึง สี่สิบ เมตรดูสิ ต้นไผ่ทั้งหมดนั้นขึ้นเบียดเสียดกันมาก จนไม่มีแม้แต่แสงอาทิตย์สาดส่องได้ มีหมอกประหลาดลอยอยู่ในอากาศ แล้วมันมาจากไหน หรือทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครรู้ และเรื่องลึกลับก็ยังไม่จบแค่นั้น มันเป็นเวลานานหลายศตวรรษแล้วที่คนหายไปในพื้นที่กว้างใหญ่แห่งนั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าสภาพทางธรณีวิทยาที่ไม่ปกติของที่นั่นเป็นต้นเหตุ รอยแตกจู่ๆก็เกิดขึ้นบนพื้นใหญ่พอที่จะให้คนตกลงไปได้แล้วยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทางสภาพอากาศและอาจจะมีกระทั่งไอพิษแล้วต้นไม้ก็ยังช่วยดันสารนั้นให้ฟุ้งขึ้นเวลามันหักโค่นลงบนพื้นแถมยังมีถนนสายยาวจากลาดักในอินเดียที่นั่นมีชื่อว่าถนนแม่เหล็กมันเป็นเนินทอดยาวสูงขึ้นไปและดูเหมือนมันจะไม่สนใจกฎแรงดึงดูดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณขับรถขึ้นไปตรงเนินเขาดับเครื่องและลงจากรถรถจะเริ่มเคลื่อนไปตามเนินเขาเองในความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ล่ะ ทฤษฎีที่หนึ่งเนินเขานั้นมีแรงแม่เหล็กอันรุนแรงมหาศาลและดึงดูดให้รถมาติดเมื่อเข้ามาใกล้กองทัพอากาศอินเดียแนะนำให้หลีกเลี่ยงการบินผ่านพื้นที่ตรงนั้นเพื่อไม่ให้อุปกรณ์เกิดการรบกวน เวอร์ชันที่สองนั่นมันก็แค่ภาพลวงตาเนินเขารอบๆนั้นดูเหมือนจะจางหายไปตรงขอบฟ้าในสายตาเรามันจะดูเหมือนถนนที่ไต่สูงขึ้นแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ ทะเลสาบมิชิแกนขนาดใหญ่ซึ่งดูเหมือนทะเลมากกว่าทะเลสาบและเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีก่อนเรือ หกพัน ลำก็เคยหายไปในนั้นและทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ล่ะทะเลสาบแห่งนี้มีสามเหลี่ยมปริศนาเป็นของตัวเองและก็ยังเป็นปริศนาที่แก้ไม่ได้ยิ่งกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันโด่งดังซะอีก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน สองห้าศูนย์หนึ่ง ได้หายไปเหนือทะเลสาบจากเส้นทางนิวยอร์กบินไปมินนิอาโพลิสชะตากรรมของลูกเรือทั้งสามคนและผู้โดยสารอีกห้าสิบห้าคนก็ยังคงไม่มีใครทราบในปี สองพันเจ็ด ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีใต้น้ำไปสำรวจก้นทะเลสาบมิชิแกนเขาพบเห็นหินที่จัดวางไว้เป็นรูปวงกลมอยู่ลึกลงไปถึง สิบสอง เมตรจากผิวทะเลสาบลักษณะหินเหล่านั้นคล้ายกับสโตนเฮนจ์ในอังกฤษแต่ทำไมมันถึงมาอยู่ที่ก้นทะเลสาบล่ะใครเอาพวกมันมาวางไว้ที่นั่น นักโบราณคดีพบว่ารูปแบบที่สลักไว้บนหินนั้นมีแบบแผนเป็นโครงร่างคล้ายรูปสัตว์และตอนนี้มันไม่ได้ดูแปลกขนาดนั้นแล้วยกเว้นสัตว์ตัวหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษซึ่งมีหน้าตาคล้ายแมมมอธมันอาจจะมีการสลักไว้มาตั้งแต่ราว หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว การนอนหลับเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนท้องถิ่นในเวเนซุเอลาที่อยู่ใกล้ทะเลสาบมาราไคโบตรงสถานที่ที่แม่น้ำคาตาทัมโบไหลลงสู่ทะเลสาบ มันจะมีพายุไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อาจจะพัดติดต่อกันนานถึง สิบ ชั่วโมงและมากถึง สองร้อยหกสิบ วันต่อปีแล้วก็มีฟ้าผ่าเหนือทะเลสาบแห่งนั้นทุกปีมากกว่า หนึ่งล้านครั้ง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของปาร์ตี้ฟ้าผ่ารายวันขนาดนั้นแต่บางคนคิดว่าเป็นเพราะก๊าซมีเทนที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินแต่นักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มคิดว่าเป็นเพราะกากยูเรเนียมในดินถึงอย่างนั้นทุกวันนี้นักวิจัยส่วนใหญ่ก็แน่ใจแล้วว่าฟ้าผ่าที่นั่นเกิดขึ้นเพราะสภาพอากาศอากาศเย็นบนภูเขาปะทะกับอากาศอบอุ่นจากทะเลผลน่ะหรอก็คือแรงเสียดทานและความชื้นมหาศาลนี่เป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบของการเกิดฟ้าผ่าขึ้นแทบทุกคืนเสียงของมันดังมากจนน่ารำคาญถ้าคนอยู่ใกล้ๆแต่พื้นที่นั้นก็เป็นจุดสำคัญมากของโลกนะเพราะมันช่วยสร้างชั้นโอโซนให้ชั้นบรรยากาศที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ไงล่ะและสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมดนี้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทั้งเครื่องบิน เรือ ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทฤษฎีมีมากมายไม่สิ้นสุด นักวิทยาศาสตร์คิดด้วยซ้ำว่าที่นั่นอาจจะมีดาวตกขนาดใหญ่อยู่ก้นทะเล และมันก็คอยปล่อยพลังแม่เหล็กของตัวเองออกมา และสนามแม่เหล็กนี้ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์นำทางบนยานพาหนะเคราะห์ร้ายเหล่านั้นรวน และมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว นักวิจัยคิดว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุของปัญหามาตั้งแต่สมัยโคลัมบัสแล้ว และสำหรับอลาสก้า ความแปรปรวนของสนามแม่เหล็กมีมากกว่านั้นหลายเท่า ในบริเวณนั้น เข็มทิศของคุณอาจจะแสดงผลผิดพลาดไปตั้งแต่ ห้า สามสิบ หรือแม้แต่ หกสิบ องศา แต่การทำงานผิดพลาดของอุปกรณ์ก็ยังไม่พอที่จะอธิบายการหายไปจำนวนมากของเครื่องบินและคน ในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้น อลาสก้าเป็นป่า มีภูเขาสูง ป่าที่ไร้ขอบเขต หิมะในฤดูหนาวและร้อนมากในฤดูร้อน ที่นั่นมีทะเลสาบ สาม ล้านแห่ง แม่น้ำ หนึ่งหมื่นสองพัน สาย และธารน้ำแข็งรอบๆอีกราว หนึ่งแสน แห่ง และมีคนแค่ สอง คนต่อ ห้า ตารางกิโลเมตร ส่วนแคลิฟอร์เนียมีมากถึง ห้าร้อย คน คุณเดินอยู่ในอลาสก้าได้นานเป็นวัน สัปดาห์ หรือแม้แต่เป็นเดือนๆโดยไม่เจอใครเลย นอกจากหมีหนึ่งหรือสองตัวน่ะนะ และยิ่งทางเหนือขนาดนั้น กลางวันกลางคืนก็ยิ่งน่าสับสนมาก นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกฝันจะไปอลาสก้า เพื่อดูสภาพที่ดวงดาวนี้เคยเป็น ไม่มีป่าคอนกรีต ไม่มีถนนที่ไร้จุดสิ้นสุด ไม่มีโกดัง และไม่มีไร่ข้าวโพด แต่ที่นั่นก็ไม่ใช่แค่สถานที่ที่สวยงาม แต่ก็ยังเป็นสถานที่ที่อันตรายเป็นอย่างมาก คุณอาจจะหลงทางในป่า อาหารหมด เปียกชื้นไปถึงกระดูก เข็มทิศหรือ จี พี เอส ก็อาจจะใช้การไม่ได้ ในสภาพแวดล้อมอันทารุณของอลาสก้า อันตรายมีอยู่ทั่วทุกที่ และคนที่ไปเที่ยวพักร้อนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องนั้นเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ชุมชนไม่ได้เชื่อมต่อกันด้วยถนนที่เป็นระบบ ลึกเข้าไปในป่าทางตะวันตก ม้ายังเป็นพาหนะขนคน สิ่งของต่างๆ และการสื่อสาร ในอลาสก้ามีเครื่องบินมากมาย มีเครื่องบิน เก้าพัน ลำ และนักบิน แปดพัน คน แถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจำนวนนั้นมันมากกว่า หนึ่ง คนจากชาวอลาสก้า หนึ่งร้อย คนเลยล่ะ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ฝนตกปรอยๆ และกระหน่ำ มีพายุหิมะและหมอก พวกมันไม่ใช่สภาวะที่ดีสำหรับการบินอย่างราบรื่นเลย ปีกของเครื่องบินที่บินผ่านอลาสก้าอาจจะถูกน้ำแข็งเกาะได้ หมอกอาจจะทำให้มองไม่เห็นยอดเขาหิมะ และลมแรงก็อาจจะทำให้เครื่องบินขนาดเล็กหลุดออกนอกเส้นทางได้ นั่นคือสิ่งที่นักบินต้องรับมือทุกครั้งที่นำเครื่องขึ้น แล้วเครื่องบินที่สูญหายไปน่ะหรอ ผู้ที่สืบสวนเชื่อว่าดักลาส ซี สี่สิบห้า Skymaster หายไปเพราะสภาพอากาศที่เลวร้าย และเศษซากก็คงถูกหิมะฝังกลบไว้ หรือตกลงไปในทะเลสาบ พื้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของอลาสก้ามีธารน้ำแข็งปกคลุม และมีรอยแตกมากมายในนั้น บางรอยใหญ่ขนาดพอดีกับตัวคนหรือหลายๆคน หรือแม้แต่เครื่องบินทั้งลำก็ได้ ฟังแล้วอยากไปเที่ยวกันไหมล่ะ บอกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมไปด้วย <laughs>